สวัสดีครับ Coach Honda นะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำท่าบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องแบบง่ายๆนะครับ ท่าแรกที่ผมจะเล่นนะครับเรียกว่าท่า sit up นะครับ trick หลักๆของ sit up นะครับให้ปลอดภัยและเห็นผลนะครับ ก็คือการนะครับยกนะครับช่วงหัวไหล่ขึ้นมาก่อน แล้วก็ม้วนตัวรูปเป็นรูปตัว C นะครับท่านี้บริหาร สิบถึงสิบห้า ครั้งก็เพียงพอ นะครับ ม้วนนะครับสังเกตนะครับหัวไหล่จะขึ้นมาก่อน แล้วก็ม้วนลำตัวขึ้นมาเป็นรูปตัว C นะครับให้เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นตอนขึ้นหรือตอนลงนะครับ ถ้าเราไม่เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ ปัญหาจะไปลงที่หลังส่วนด้านล่างนะครับ นะครับ พยายามเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องขึ้นมาก่อน แล้วก็บีบนะครับ ท่าต่อไปนะครับเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้างนะครับ จะใช้อุปกรณ์ back extension นะครับท่านี้ นะครับใครที่มีนะครับ แกนกลางลำตัวไม่แข็งแรงนะครับ ผมแนะนำเลยท่านี้ช่วยได้เยอะมากนะครับทำให้ช่วงลำตัวเราเล็กลงด้วยนะครับท่านี้บริหารประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งเช่นเดียวกันนะครับ สังเกตการเล่นของผมนะครับ จะช้าๆ เน้นๆนะครับ จะไม่มีการโยกนะครับ จะใช้กล้ามเนื้อ นะครับ เต็มๆจริงๆนะครับ จากนั้นนะครับสลับข้างบริหารนะครับจำนวนเท่าๆกันนะครับ สิบถึงสิบห้า ครั้ง นะครับ ถ้าแข็งแรงแล้วนะครับ อาจจะมีนะครับอุปกรณ์ถ่วงน้ำหนักนะครับ พวกดัมเบล นะครับ ก็จะทำให้แข็งแรงขึ้นอีก step หนึ่งครับ ท่าต่อไปนะครับเรียกว่าท่า back extension นะครับ ท่านี้นะครับจะเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อ หลังส่วนล่างนะครับ ใครที่มีปัญหาหลังส่วนล่างไม่แข็งแรง นะครับ มีปัญหาการบาดเจ็บบ่อยๆนะครับ แนะนำให้เล่นท่านี้นะครับ อย่าเพิ่งไปเล่นท่า deadlift นะครับ deadlift นะครับจะค่อนข้างอันตรายกว่าท่านี้นะครับ แนะนำเป็นท่านี้ก่อน บริหาร สิบถึงสิบห้า ครั้ง แข็งแรงแล้วนะครับ ก็อาจจะใช้นะครับอุปกรณ์ถ่วงน้ำหนักนะครับดัมเบลเพิ่มเข้าไปเพิ่มความ advance เข้าไปด้วยครับ ท่าต่อไปนะครับเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับกลางนะครับท่านี้เรียกว่าท่า cable crunch นะครับท่านี้จะคล้ายๆกับท่า sit up นะครับก็คือว่าให้เรานะครับม้วนลำตัวช่วงบนนะครับเข้าหาช่วงล่างนะครับจะไม่มีการพับตรงช่วงเอวก่อนแต่อย่างใดนะครับ สังเกตจะเป็นการม้วนตัวเป็นรูปตัว C นะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อหน้าท้องบีบอัด นะครับให้มากที่สุดลองนำไปใช้ดูนะครับ ขอบคุณครับ